เอา เอาเด็กๆทำไมสวยจังไปไหนคะ
ไปโรงเรียนเทย่าไปโรงเรียนคน
ไม่ได้ไป เอาน้องพายกระเป๋าดีทีเจเอาน้องพายใส่ข้างหลังอย่าพาน้องพายแบบนั้น
อ่าอ่าอ่าไอ้ไข่ให้เอง ก็คนที่แรกที่เราหลอกหลอกน้องว่าว่า ไม่ได้ไปโรงเรียน
ไหนล่ะดูสวยหรือยัง อุ้ย
วันนี้ถ่ายคลิปไปโรงเรียน
มี มีนาฬิกาด้วยเหรอ ใครซื้อให้อ่ะ
เราเฉย ดูของพี่
เหรอ โอ้ยมีสีด้วย นาฬิกายี่ห้ออะไร
เกลพ่อ กันยุงยี่ห้อกันยุง
นาฬิกากันยุงเหรอ
แม่เขียนให้อ่ะ
หรอไหนสีอะไรของน้องนะ
ย่ามาดูน้ำเร็ว ฮะ
ระวังตกไม่ต้องเหยียบไม่ต้องเหยียบ ไม่เหยียบค่ะ พอแล้วไม่ต้องโยนลงไปปะโอเคมา
ไปเร็วๆค่ะไปตั้งแคมป์ ฮะ ไปตั้งแคมป์
อ่านี่รถ
แคมป์
ว้าวรถสีชมพูด้วย
ไอ้
ของน้องทีเจให้น้องเล่น
เล่น ให้ ให้น้องเล่นนะ
ว้าย <laughs> อ่ะน้องจะปั่นไปเรียนเหรอ
ไม่
อ่ะปั่นมาเลย คือ
อันคืออะไร
อะไรนะ
คืออะไรอ่ะ ผัดคืออะไร
ถอดกระเป๋า
ฮะ
กระเป๋าเหรอ
เทียเหมือนนางนพมหัส
<laughs> ไหนดูสิบนหัวมีอะไร
ดอก
ว้าวมีดอกไม้ด้วยเหรอ
เอ๊ะ ทำหน้าหมา
เขาเทย่าหน้าม่า หน้าหมาเหรอ
หน้าหมาไม่มีอะไรมีแต่โล้นหัวโล้น
ใช่ไหม ไปเดินเราเอารถไปนี่แหละ พายดีๆอ่ะบอกทุกคนสวัสดีติดตามช่องด้วย
ติดตามช่องด้วยนะคะ เดี๋ยว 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 มา มาถ่ายกัน อี พี สอง
อี พี สองด้วยอ่ะขอบคุณท่านผู้ชมด้วย
ค่ะ
ติดตามช่องพี่ทีเจ
เย้ทองนี้จ้า
พี่ทีเจน้องเทย่าด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
อ่าบ๊ายบายอ่าบ๊ายบายก่อนทุกคน สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวจะให้ดูสีหน้าตอนไปโรงเรียน
อ่ะกด subscribe ตรงไหน กด subscribe
กดสับตะไคร้
เฮ้
แล้วกด
ยจ้า
กดกระดิ่งแจ้งเตือน
เรือน
ในคลิปนี้ด้วย
ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ